สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้ Nuis ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะเช้านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนดื่มด่ำกับความหนาวเย็นให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะเป็นหนาวสุดท้ายแล้วนะคะ อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้น ยกเว้นภาคเหนือ และภาคอีสานก็ยังคงหนาวเย็นต่อไปอีกหนึ่งวันค่ะ และในวันที่ สองถึงห้า กุมภาพันธ์ เตรียมตั้งรับฝนจากแนวลมสอบค่ะ เริ่มภาคอีสานตอนล่างก่อนในวันที่สองช่วงบ่ายค่ำค่ะจากนั้นมาทางภาคตะวันออก เน้นในวันที่สามและสี่กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองหนักในภาคอีสาน ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้ด้วยค่ะ ในวันที่สี่และวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ฝนเล็กน้อยตกกระจายทั่วทุกภาคบางแห่งค่ะ ยกเว้นภาคเหนือ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังแรงปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงค่ะ ภาคเหนืออากาศหนาว ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง อากาศเย็นถึงหนาวค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็น สำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และในวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทย มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงแปด องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และในวันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ สำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งออกไปมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ในวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ จากอากาศที่เปลี่ยนแปลง และที่ภาคใต้ตอนล่าง โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ชาวเรือและผู้อาศัยบริเวณชายทะเลฝั่งอ่าวไทย ขอให้เฝ้าระวังคลื่นลมแรงค่ะ และคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วย ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งอีกหนึ่งวันค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย